เพื่อนตาดีเห็นสงกรานต์อยู่กับดาราสาวอักษรย่อมอม้าที่ไม่ใช่แมท ภีรนีย์ เพื่อนตาดีเห็นสงกรานต์อยู่กับดาราสาวอักษรย่อมอม้าที่ไม่ใช่แมท ภีรนีย์ หลังเพจดังใบ้แซบวันเกิดแฟนไม่มีเวลาไป เพื่อนตาดีเห็นสงกรานต์ อยู่กับดาราสาวอักษรย่อมอม้าที่ไม่ใช่แมท ภีรนีย์ จากที่ก่อนหน้านี้เพจเจ๊มอยร้อยแปดเพจดังที่มักจะมีประเด็นเด็ดๆในวงการบันเทิงได้เปิดประเด็นของความรักของคู่รักคนบันเทิงคู่หนึ่งออกมาหย่อนคำใบ้ว่าวันเกิดแฟนไม่มีเวลาไปแต่ไปยิมและไปเที่ยวเอกมัยกับไฮโซสนุกกว่าตั้งเยอะซึ่งชาวเน็ตก็พุ่งเป้าได้ทันที แต่ดูเรื่องไม่จบเพราะขาเผือกยังต้องเติมเน็ตเร่งสปีดกันต่อเนื่องจาก พิธีกรรายการข่าวบันเทิงช่องแปดได้ออกมาอ่านข่าวถึงประเด็นนี้ พร้อมกับเมาท์มอยทำนองว่าได้ไปส่องไอจีของแมทก็เห็นภาพโพสต์ที่ยิมแห่งหนึ่งและไฮโซโพกเองก็ได้โพสต์สตอรี่ไอจีที่ยิมแห่งหนึ่งซึ่งเมื่อเทียบกันแล้วคล้ายกับเป็นสถานที่เดียวกันแถมเพื่อนของตนเองไปเห็นว่าทั้งคู่ ไปแฮงเอาท์ด้วยกันแต่ไม่ได้ไปกันสองคนมีเพื่อนไปด้วยซึ่งก็ไม่แปลก เพราะทั้งแมทและไฮโซโพกก็เป็นเพื่อนกันมานานแต่ที่ทำเอาหลายคนขนลุกเมื่อพิธีกรเผยต่อว่าเพื่อนของเธอเพิ่งเจอสงกรานต์อยู่กับดาราสาวคนหนึ่งที่ไม่ใช่แมท ภีรนีย์ซึ่งดาราสาวคนนี้มีอักษรย่อมอม้าแต่ก่อนมีภาพลักษณ์เป็นสาวใสๆแต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนมาเป็นสาวแซ่บ บอกเลยว่าข้อมูลนี้ทำเอาเหล่าสายเมาส์ต่างทำงานกันอย่างหนักเพราะต่างยังคาใจว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่หัวใจยังรักกันดีหรือว่ามีปัญหากันซึ่งก็ต้องรอให้ทั้งสงกรานต์และแมทออกมาอธิบายเรื่องนี้ด้วยตนเองแล้วจ้า